น็อต
อันนี้คือใครเขาจะเอา
ทำท่าถอดแล้ว งัดมันออกมา
ไม่ก็ว่าลูกค้าโทรหา
เอามา เฮ้ย ตัวทีเบอร์12
จัดไป
เสร็จแล้วมันไปส่งที่พัทยา
ใส่ไม่ได้
ตัวนี้
แล้วมันก็บอกว่าร้านเขาส่งของมาให้มันผิดหรือเปล่า มันไม่ใช่รุ่นของมัน แล้วเขาโทรกลับมาหาร้านเขาบอกว่าของที่ส่งมาถ้าส่งมาแล้วใช้ไม่ได้จะเอามาให้เครื่องหนูนะ
ห้ามถ่ายหน้ากูนะเว้ย
ก็เลยตอบกลับไปว่า
เดี๋ยวไปดังในตามต่างจังหวัด
มันไม่ได้ผิดรุ่นนะ
หน้าไม่รับแขก
แต่ศูนย์ที่คุณไปอ่ะไม่รู้เรื่องเองหรือเปล่า
เพราะกูคือโจร
แล้วเราก็บอกว่า ของมันเจอใช้ไม่ได้ได้ยังไงในเมื่อที่ติดตั้งให้
เฮียเดี๋ยวมันไป ออกเล่นกิ่งแผ่นจออยู่ไหนอ่ะโหถือเดินตบ
นี่พี่วัดถืออยู่นี่ไง นี่ไง
อย่าคาดหวัง
นี่อัดคลิปอยู่นะครับพี่
ไอ้หลบ
วาง
มันต้องมีประธานาธิบดีด้วย
วางอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ
มีประธานาธิบดีด้วย
เราใส่เข้าไป
บูธ จอร์ดบูธใช่ป่ะ
นี่
จอร์จบุช
คุณจิ๊บ กล่อง อ้าวสวัสดีค่ะนี่
แกะ
เห็นอะไรไหมหงายมา
เจาะรูครับเจาะรูตรงนี้ครับ
เจาะรู สองรู
บอกด้วยจะมี mark อยู่
จะมี mark อยู่
จะมี mark อยู่ครับ
เจาะรูสองรู
มีอ่ะ
เจาะรูเสร็จปุ๊บประกบเข้าไป นี่เจาะรูสามรูใช่ ไอ้สี่รู
สี่รูสี่รู
สี่รู
แล้ว
นี่ 1 2
อ่า
จะเอาพริก
3 4เจาะรูเสร็จนะ
ที่
ประกบเข้าไป
ไม่อีกอันหนึ่ง
ประกบเข้าไปปุ๊บ
ใส่น้ำจิ้มพันท้ายจะเอา
บูทมาบูทเอาบูทลอง
เอา ประธานาธิบดีรอง
โอ้
เลซันบูทอะไรนะ
แล้ว
แล้วก็
จอร์จบูธ
สับทั้งกระเทียม
นี่บูทลองตรงนี้ด้วย
ไว้ทำพริก
บูทมีกี่ตัว
จะมีบูธมาให้ทั้งหมดสี่
มีไม่ มันมีแค่สองตัวลองนี้
สองตัวลอง
ตัว
ตรงนี้สองตัว
สองตัว
ซอยแล้วหั่น
อ้าวใส่เข้าไป
ลองหมดดิสี่ตัว
ไม่ตรงนี้มันเป็นสูงขึ้นมาแท่นสูงขึ้นมา
สูงเหรอ มันก็ติด ต้องมีบูทอีกไหมเหรอวะ
ไม่มีแล้วเนี่ยลองนี้ต้องลองนี้ ลองนี้มันจะเป็นปีเนียมสูงขึ้นมา
ลองสองตัวขันน็อตจบ